ได้ยินว่าพี่เปลี่ยนไตใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนไตไปแล้ว
แล้วก็ตายไปแล้ว4 คน
เหรอ
ตาย
ถามว่าชีวิตของกรุงศรีวิไลตอนนั้นน่ะพี่เอสจำได้ไหมพี่เอสมีความสุขไหมถามจริง
ตัก แต่ว่าผู้สร้างจะเอาพี่อ่ะพี่ทำไง
พี่ถามจริงค่าตัวเราได้ครบไหม
ไม่ครบคนดังระดับประเทศปัจจุบันเนี่ยนะยังค้างค่าตัวพี่เลย
นี่ไง
กรุงศรีวิไลไม่เคยหลอกลวงประชาชน
ไม่เคยใช้ stand-in
ไม่เคยใช้ stand-in เรื่องเอาเรื่องง่ายๆเรื่องหนึ่ง ที่มันต้องตายแล้ว คนขับคอปเตอร์เนี่ยเขาจะมองไม่เห็นนะว่าพี่อยู่ตรงไหนนะมันไม่พอดีเขาจะหย่อนพี่ลงในปล่อง พี่ก็เห็นตรงนี้พี่ขาด เส้นเอ็นสองข้างนี้เนี่ยมันกระดิกกระดิกกระดิกเข้าหากันนะ
อุ้ยตายแล้ว ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะพี่เอสกะว่าจะเล่นการเมืองตลอดไหมมยุราหาเรื่องเมา